โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคลิปแรก สาม คู่มาจาก สาม ลีกเลยครับไปที่เวลา ห้าทุ่มก่อนนะครับฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานครับบรอมมาปอตคาน่าอันดับ สิบสอง จะเปิดบ้านเจอกับเยอร์การ์เด้นอันดับ สิบเอ็ดบรอมมาปอตคาน่ามี สิบ แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับ เอ เค โซนามา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับสามแนวรุกมีอดัมยาคอบสันวิกเตอร์ลินครับกองหน้าเอเซเคียลอาราดอร์ครับกองหน้าชาวกาน่าเจอกับเยอร์การ์เด้น สิบสอง แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับฮักเคนมา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับออกัสพิสกี้โทเบียสกูลิกสันกองหน้าเป็นโทมัสเอ็นกูเอ็นนะครับกองหน้าตัวเก่งเจอกันฤดูกาลที่แล้วเยอร์การ์เด้นเอาชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือนบุกถล่ม ห้าศูนย์ นะครับตามหน้าเสือเสมอไหนเสมอกันบรอมาปอสคาน่าเนี่ยแม่แพ้มา สี่ เกมติดเล่นในบ้านแต่ไม่ได้เปรียบนะครับเกมแบบนี้ยังน่าวัดใจเยอร์การ์เด้นสถิติคมครับจะบุกมามีแต้มแน่ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับไปดูลีกนอร์เวย์ครับบรานจะเปิดบ้านเจอกับโมนะครับบรานมี ยี่สิบ แต้มเกมล่าสุดบุกชนะเฮาเกซุนมา สองศูนย์ นะครับตัวหลักๆก็แบรดฟินมาดี้ซันดี้นะครับกองหน้าเป็นอูเน่เฮโกโบครับนัดที่แล้วยิงประตูได้เจอกับโมครับฤดูกาลนี้ฟอร์มแย่มากนะครับนี่เล่นมา แปด นัดแพ้ไปถึง สี่ เกมมีแค่ แปด คะแนนนะครับเกมล่าสุดก็บุกแพ้ฮัมคามมา หนึ่งต่อสอง ครับเอริกเฮสเตดคริสเตียนอีริกเซนนะครับกองหน้าเป็นเมรอนเบดิชาครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโมเอาชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือนบุกชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมเขามองใกล้เคียงนะครับอาจจะมองบรานเป็นต่อเล็กน้อยครับบรานเนี่ยจริงๆฤดูกาลนี้ด้วยฟอร์มลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับในขณะที่โมเองจะว่าไปฟอร์มฤดูกาลนี้ย่ำแย่เหลือเชื่อนะครับอย่างที่บอกไปแพ้ถึง สี่ เกมครับเกมแบบนี้น่าวัดใจบรานด้วยฟอร์มเลยครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บ สาม แต้มนะครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งตรงครับไปดูฟุตบอลเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นของลีกเนเธอร์แลนด์นะครับเล่นเย่าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกครับเทลสตาร์อันดับ เจ็ด จากเอสเตดิวิซี่นะครับจะเปิดบ้านเจอกับวิลเลียมทเวครับอันดับ สิบหก จากเอเดดิวิซี่นะครับเทลสตาร์เนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะดอเดสประตูรวม สองหนึ่ง ครับตัวหลักก็ทิลิสนอปลินนารุคูราเซานะครับมีโมเมดฮัมดาอุยกองหน้าเป็นยูเซฟเอลคาชาตินะครับกองหน้าโมร็อกโกครับเจอกับวิลเลียมทเวรอบที่แล้วเนี่ยชนะจุดโทษดอเดชมาได้แบบหืดจับเหมือนกันนะครับเจสซี่บอสรินโกเมียเฟลครับกองหน้าเป็นเยเรมี่โบกีล่าหัวหอกชาวดีอาร์คองโกนะครับเจอกันล่าสุดก็คือฤดูกาลที่แล้วเลยครับในลีกรองนะครับปรากฏว่าวิลเลียมทเวเอาชนะไปกลับในบ้าน สามสอง เกมเยือนบุกถล่ม ห้าหนึ่ง ตามหน้าเสือเนี่ยเขามองเทลสตาร์เหลื่อมนิดๆนะครับแม่แต่บอกเลยเกรดบอลและ head to head เป็นของวิลเลียมทเวนะครับยิ่งเล่นในระบบเย่าเยือนครับพี่เอกมองว่าวิลเลียมทเวจะมาเอาผลการแข่งขันได้มาเอาผลเสมอเป็นอย่างน้อยแล้วกลับไปทุบในบ้านนะครับให้เชียร์วิลเลียมทเวครับสรุป สาม คู่นะครับชอบไปที่เยอร์การ์เด้นบรานและวิลเลียมทเวครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย